สวัสดีป่าลุงสบายดี พบกันคือเก่าอีกแล้วกับช่องบ่าวขวัญบ้านนาป่าลุงเอ้ย และก็พบกันอีกแล้วกับช่องวาคีมกับน้องวาคีมป่าลุง
สบายดีป่าลุง
อื มน้องวาคีม น้องวาคีมเพิ่น บ่ค่อยอยู่ป่าลุงเอ้ย มีแต่หายกับหาย ช่วงนี้บ่าวขวัญก็เลย ปรึกษากับน้องมวยเนาะเว้ากับน้องมวยว่า สิไปไสน้องมวย
ซื้อข้าวให้เพิ่นกิน
สิได้ซื้อข้าวป่าลุงเอ้ยซื้อข้าวซีแลตนั่นแหละ มาให้น้องเพิ่นกิน บางทีน้องเพิ่นอยากกินข้าวเนาะเราก็อาจสิบ่รู้ เพราะว่าน้องเพิ่นกินนมนี่ กินลงไปแล้วก็เหี่ยวมาแล้วก็บ่อยู่ได้ป่าลุงเอ้ย
หลับตาซึม
ก็เลยสิไปซื้อข้าวป่าลุงซื้อข้าวให้ ลูกชายข้าวซีแลต บางคนก็สิไปพู้นแหละไปหาซื้ออยู่ร้านน้องอาเต้เนาะป่าลุง ร้านน้องอาเต้กับยายแม่ใหญ่เขียวหั้นแหละ แต่ก็ จักเพิ่นสิมีหรือบ่ก็ยังอันนี้อันยังบ่แน่ใจเนาะ ก็สิไปเบิ่งเนาะน้องมวย ต่างเราอยาก ไปซื้อนำเพิ่นแหน่
ลองหันใหม่ อ้ายิ้ม
เอ้ยพูดบักหลาก็อยากลองร้านใหม่คือกันอีกพู้ อืม ลูกชาย นี่แหละปะลุงเอ้ยปะ ปีใหม่บ่คนก็บ่ขอหยังหลายขอแค่ น้องว่าครีมอยู่ดีมีแฮงส่ำนี้ก็ดีใจแหละหรือว่าพ่อกับแม่เฮาหั้นแหละ ให้สุขภาพแข็งแรงให้อยู่ดีมีแฮง มั่นยืนมั่นยืน ให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรนำลูกนำหลานส่ำนี้บ่าวขวัญก็ดีใจแล้วป่าลุงเอ้ย น้องมวยก็บ่ค่อยสบายน้องมวยก็ได้ อากาศบ้านเฮามันก็ลม
เป็นไข่ปะลูกเอ้ย
ก็สิเว้าหลายอย่าห่าเนาะป้าลุงบ่าวขวัญก็สิได้ไปแล้วเพราะว่ายามมันมืดมันค่ำแล้วได้นี่ตอนนี้ก็ สิอยู่ประมาณ สามโมงแลงหรือว่าสี่โมงแลงนี่แหละป้าลุงเอ้ย ก็สิได้ไป เบิ่งข้าวซีรีแลตให้ลูกชายเพิ่น แล้วก็ไปเบิ่งกันอยู่ร้านน้องอาเต้พุ่นแหละป้าลุงเอ้ย ไปลองเบิ่งร้านใหม่ บางคนก็ไป บ้านน้องอาเต้ป้าลุงเอ้ยแต่ว่า มันคนหลายเนาะเราบ่ได้เข้าไปข้างในเลยบ่ได้กล้าเข้า ก็เลยมาที่ร้าน เก่าร้านเดิมเนาะป้าลุง เราไปเบิ่งกันเลยว่าสิมีหรือบ่ข้าวซีรีแลตป้าลุง
ปลาหมึกอยู่ตัวใด เห็นละ
มีข้าวซีรีแล็คอยู่ได้
มี
มีบ่
มา
ไปไปเบิ่งก่อนบาดนี้ข้าวซีรีแล็ค
ตามไป
ขออนุญาตปะลุง
ไปทางไหนกันละ
วันนี้ก็ได้เนาะ
พอมาใหม่
ปาดของมาใหม่ปะลุงเอ้ย
กินข้าวกินข้าว
ครีมหน้าขาวบ่
กินข้าวกินข้าว
โอ้สิได้ซื้อไปให้น้องมวยใส่แล้วปะลุงเอ้ย
เลย
ข้าวซีรีแล็คเบอร์หนึ่ง
ไปหนึ่งเนาะ
แรกเกิดได้นี่เนาะ
ถ้าเกิด
อืม
ตัวนี้เบอร์สองอันนี้เด็กน้อยปลายเดือนแล้ว
อืมเอาเบอร์หนึ่งอันนี้แหละ
แต่กล่องละ
กล่องหนึ่งนี่เท่าไหร่เอ่ย
เจ้าเก้าพันคิด
ให้เพิ่นกินกล่องหนึ่งซะก่อน
ลองมึงเนาะ
เนี่ยเพิ่นบ่ทันอันนั้นเด้ให้เพิ่นลองเบิ่ง
เลย
ปาซีแลตไปแล้ว อันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์สอง มีเบิดคู่แบบปะลุงเอ้ย ไปจ่ายเงินเขานะก็เลยปะลุง แพ็คของ โอ้ ชิ้นแห้งมีเยอะเลย
นี่ร้อยมี
เออเอาให้เฮาเนี่ย
เอาโตแล้วหรือว่าเอาโตดิ
เขาโตแล้วเด้
ฟันด้วยกัน
เออเอาโตแล้ว
แล้วสิบพัน
รวมเบิดเท่าไหร่เอ่ย
สามพันที่เก้าแล้ว
ฮะ
สามสิบเก้าพัน
เออ
ตัวนี้เก้าเก้าตัวนี้สิบพัน สามสิบเก้าเนาะ อันนี้มันเท่าไหร่ละ เก้าสามสามสิบหก
เอาสิบหกบ่
อืม นี่ไงอายุก็หน่อยนะ
โอ้ยหายกลางคืนเดี๋ยวนี้
เดิน
ไปไปไป พอกันอยู่เพื่อนพลบาลนะ
สบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเด้อแม่น้องเดือนเป็นตากล้องให้บ่าวขวัญพี่น้อง
มาม่ายังเป็นน้องเดือนมื้อนี้
มาเอาตู้พี่น้อง เมื่อวานเราแก่ตู้มา เมื่อนี้เราต้องมาเอาพี่น้องเอ้ยเอ้า ก็ไก่คันใดวะพ่อเฒ่าอยู่บ่ เปิดเข้าประตูหน่อยเนาะ ตัวสิเขาไปแบกมาบ่
เดี๋ยวเราขอไปแบกเอาก็ได้ แต่ที่นี่ยังแหน่ปะลุงอ้าหัวเพิ่นก็ได้เนาะ
คักเลย แล้วยันแบะเขาเด้
เออ
ยันแบะเขามากินเครื่องปลูก
แต่เมื่อคืนนี่เพิ่นโทรนำปะลุง นำบ่าวขวัญกับแม่น้องเดือนว่าให้บอกแม่น้องเดือนแหน่มาว่าซั่น บ่าวขวัญก็ไปบอกแม่น้องเดือนนั่นแหละ
มาบ่ได้พี่น้องเมื่อคืนนี่ เพราะว่าแม่เฒ่าเพิ่นให้มาเข้าดาวอยู่พี่ เข้าดาวจังได๋เนาะพี่น้อง
ขออนุญาตขึ้นเถียงเลยปะลุง
เข้าดาวเข้าดิวกับเข้านำบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
เออ อันนี้คือเสน่ห์ของเฮาเลยเนาะ
แม่นบ่แม่นนั่นแหละ น้องดาเพิ่น ยังกินนมแม่มาบ่ได้ป้ามาบ่ได้พุ่นไปเข้าทางผู้ มาเอาตู้บ่าวขวัญพี่น้องเอ้ย บุกเตียงเจ๊สาย เจ๊สายบ่อยู่ โอ้แค่มองเพิ่นเข้าดาวแล้วนี่เนาะ คือสิต่อหลอดไฟออกไป
คือแบบของเฮาเนาะตัวนี้
แม่น อะตู้เด้
แต่ตู้ บ่เห็นปะลุง
ตู้บ่เห็น
ใครอยู่บ้านเด้อ
บ่แม่นติอะนะ
บ่
มันบังน่ะ
อันนั้นตู้ห้า
โอ้
ต้องใช้เพิ่นนะเมืองเพื่อนเนาะ
ตู้ห้างติ
แม่น
ก็คือกันแท้
คือกันเลย
แม่นติ
ย่านอยู่เพื่อนเพิ่นพุ่นแหละปะลุงไปไปเบิ่งเพื่อนเพิ่น
ไปแวะถามเจ๊สายติ อยู่เฮือนอยู่ห้านน้องอาเต้
แต่ถามเสียสายบ่
อืม แวะโลกก็สิซื้ออยู่
เออ
ซื้อแพมเพิร์สให้ลูก
มีแต่คนมีพลาปะลุงเอ้ย
ข้าวซีรีแลกบ่แพมเพิร์สบ่บ่
พี่เพิ่นว่าโอ้ยปีเดียวมีเถื่อเดียวเพิ่นว่าปีหนึ่งมีเถื่อเดียวก็บ่มานำกันเพิ่นว่า บ่ควันก็มาก็บ่ได้ปะลุงเอ้ยแม่ยายบุญรอดเพิ่นก็ ลงท้องบัดส่วนน้องมวยก็ได้
ได้ลูกขี้ไหบ่
ลูก หาย เอาไปเพื่อน
กราบขึ้นไปอีกพี่น้องเอ้ยมาตู้บ่ได้ตู้จ้อย สงสัยพอตาพูดเพิ่นแก่เมื่อไหร่เลยพี่น้องเอ้ย ว่าเมื่อเช้านี้เพิ่นแก่ล่างเบียร์เขาเมื่อไหร่แต่เฮาก็บ่ได้ถามเพิ่น สร้างบ่เห็นเงินเหียแล้วนี่เนาะ <laughs> เอ้าคือบ่เห็นรถเพิ่นน่ะ
ได้เพิ่นเข้าเมื่อแล้วพี่ครับ
แม่นจ้ะ
แม่นอะไร ได้จะสิแม่บ่
บ่บ่ไปก็อย่าคนหลายแท้
คนหลาย
เพิ่นจ้างคนงานจัดหาบ่จัก แล้วก็สิเมื่อถามเบิ่งแม่เฒ่าเพิ่นอยู่เรือนพุ่นแหละพี่น้อง
คนหลายแท้ ไปซื้อ ไปซื้อของที่แล้ว เขาไปชื่อร้านเพิ่นว่า
มีใครน่ะนะเด้อ ยายคูณบักเบนอีซุยอีบุ๊กเกแหล่ แล้วก็เอ้ย
บ่ตอนตอนเจ้าบ่ทันเข้าได้
โอ้จะลูกค้าเขานะ
แป๊บหนึงขี่รถออกมาโอ้คนเขาเข้าไปเขาน่ะยางอ๋อ
จะเดียวนะ
เออเมียจะเที่ยวแม่นที่แม่นเมีย
เอ้า มันเอาลงหรือขวัญ
มาเอาตู้พี่น้อง
บอก มันเอาลงได้
อืม
ไปได้มวนบ่ไปเท้าขึ้นนี่
อย่ามาพูด ไม่ต้องมาถาม
เสียดายเด้ ห้องนี้เอาลูกออกนมก่อนเนาะ
ไปเบิ่งอยู่เพื่อน
ลงมวยกับเสียดายคือกันโอ้ย
สบายดีพี่น้อง
แต่ก่อนคือบ่มีนะนี่เพิ่นว่า เพิ่นอยากไปนำเมื่อคืน
สะออนเด้อ
ไม่ต้องมาพูดปีหน้ากูเบิ้ลสุไปสิแตก
ปีหน้าเราบ่เอิ้นก็สิไป ลูกก็สิออกวิทย์ปีหน้า
เออไปไหวนะจ๊ะเด้
โอ้ยมื้อแลงจะมาถามเลาก็บ่เห็นกะ
เดี๋ยวก็บ่เฮ็ดกับแรกมาทางเพิ่นก็ได้
เห็นเห็นเห็นเรื่องรางบริใหญ่นะ ตู้ควันเทไปโจมลงยุ ขาด
ผมบ่ขอบใจหลายเจ้
อืมอืม
มาตู้พี่น้องเอ้ยก็สิแบกเมื่อบัดนี้
มาตู้มาลงเอ้ย
เมื่อก็กินกันต่อเหย
บอกฟันกัน ใจแม่น้องเดือนเพิ่นแบกเมื่อแล้วก็สิให้เพิ่นขวดหนึง
จักสิกินหยัง
กินเหล่าปัก
ให้เพิ่นหลอกปอกกับผัวเพิ่น
หน่วยมันสิบ่ได้นวลกันบ่
กับพ่อน้องเดือน
มันอันไปกินลาบปอกซองคนบ่สิบ่ ต้องล่องอีกบ่ <laughs>
เออเขาก็สิได้กลับกันเลยน้องเดือน
คนที่สองบ่
แม่คนที่สาม
พี่หน้าบริษัทแต่น้ำกูอีกรอบมือ
เฮาสิไปเผาแต่เจ้าบ่ทันบอกพี่หนานะ <laughs> ย้านเจ้าบ่บอก
มาเอาตู้ไปเรียบร้อยไปลุงมาฮอดนี่ก็สมาพควรเลย
เออ
ลาคลิปเพียงนี้พอกันโอกาสหน้าบ่ลุง
กลับสบายด
บ่ได้มีคลิปลง
ี